วันนี้มีคำแนะนำเกี่ยวกับ Emberton มาฝากเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ขออนุญาต ขัดจังหวะการฟัง Go C Review นะครับผม อันนี้ ช่วงนี้นะครับปัญหาที่เจอบ่อยๆเลยนะครับของ Emberton ก็คือปัญหาเรื่องแบตเตอรี่มีปัญหา กับระบบชาร์จมีปัญหา แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบตเตอรี่เป็นหลักนะครับ แล้วก็มีระบบไฟบ้าง มีระบบเสียงบ้าง มีเสียงแตกบ้าง มีดอกลำโพงช็อตบ้าง ปนๆมา แต่ว่าหลักๆก็จะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่ นะครับ แต่บางเครื่องก็จะมีว่าลูกค้าเปลี่ยนแบตเตอรี่มาแล้วไม่หายแบบนี้ก็มีนะครับ แต่ว่าที่เราพบว่าแบตเตอรี่เสียส่วนใหญ่นะครับ เราจะเจอว่าเกิดจากการที่เราเปิดสุด นานๆไว้ตลอดนะครับ แช่ไว้ตลอด แล้วลองจับเครื่องดูได้เลยครับ ด้านหลังตรงนี้ครับจะร้อนมาก เพราะโซนนี้จะมีแบตเตอรี่อยู่นะครับ แบตเตอรี่ด้านในจะร้อนมากครับ เพราะนั้นทำให้ อายุการใช้งานสั้นลง แล้วก็ในส่วนของดอกก็เช่นกันครับ ถ้าเราเปิดดังตลอด ตัวนี้ครับ ดอกลำโพงเขาจะเล็กและเป็น full range เพราะนั้นเสียงก็จะกระแทกค่อนข้างมาก ดังนั้นวันนี้จะมาแนะนำในส่วนของอันดับแรกก็คือระดับเสียงถ้าเป็นไปได้นะครับ เปิดต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะช่วยถนอมตัวเครื่องได้นะครับผม แล้วก็ช่วยลดความร้อนภายใน อาจช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวเครื่องขึ้นได้อีก แต่ถ้าท่านใดจะเปิดสุด ช่างไม่ได้ห้ามนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราพบช่วงนี้เยอะๆก็คือปุ่มด้านบนนี้เสียนะครับ ปุ่มด้านบนนี้ถ้าเรากดแรงนะครับ ข้างในเขาจะแตกได้ครับ เป็นตัวคล้ายๆ multi switch แต่ผมหยิบให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นตัวที่ เราถอดออกนะครับ อันนี้ พอกดด้านในครับก็จะเสียได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ครับกดเบาๆมือ เวลากดเราจะรู้สึกว่า เดี๋ยวผมให้อยู่ใกล้ๆนะครับ มันจะกึกๆนิดๆเบาๆครับ ด้านในนะครับ ก็กดเบาๆ พอเครื่องพอไฟวิ่งขึ้น หรือถ้าเป็น Emberton สอง ไฟตรงนี้ติดปุ๊บก็ปล่อยมือได้ ถ้าเป็น Emberton หนึ่ง ไฟแถวล่างนี้ติดขึ้นเม็ดแรกก็ปล่อยมือได้ อันนี้คำแนะนำที่สองนะครับ อันที่สามคือรุ่นนี้นะครับ ไม่แนะนำให้ชาร์จไปใช้ไปนะครับ เขาไม่มีโหมด ดี ซี Direct นะครับ ก็คือไม่มี ตัวชุดที่จะส่งสัญญาณจากไอ้จ่ายไฟจากพอร์ตชาร์จนะครับ ตรงไปที่ชุดขยายเสียง รุ่นนี้ไม่สามารถทำได้นะครับ จะเป็นการชาร์จเข้าแบตเตอรี่แล้วดึงออกมานะครับ เพราะฉะนั้นในจังหวะที่เราเปิดเสียงนะครับ ไอตัวไฟของแบตเตอรี่ครับ จะเกิดการสวิงทำให้ตัววงจรชาร์จนะครับ เขาจะทำงานผิดปกติได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ชาร์จไปใช้ไปนะครับ แล้วก็ อันดับสุดท้ายก็คือ รุ่นนี้ เมื่อแบตเตอรี่ตรงนี้อยู่ในระดับต่ำ สองถึงสี่ ขีด หรือว่ามีเสียงเตือนแบตเตอรี่อ่อนแล้วก็แนะนำให้ชาร์จนะครับผม ก็แต่ถ้าเราใช้งานมาก็อาจจะพักเครื่องสัก สามสิบ นาทีก่อนค่อยชาร์จ นะครับ ฝากไว้ประมาณนี้